3 คาเฟ่สวยๆกับการนั่งรถไฟ 180 กิโลเมตร มีที่ไหนไปดูกัน
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟท่าเรือนะครับกำลังจะเดิน ไปตลาดหม่อมเจ้า
ร้านคาเฟ่ร้านแรกที่ผมไปเนี่ยก็คือร้านเมตตาคาเฟ่ ซึ่งผมก็ไม่ได้วางแผนอะไรมามากนะ คือคิดอยากจะมาก็มาเลยอะ พอผมเดินมาถึงร้านแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้เลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในการเล่นดนตรีมาก ตู้แอมป์กีตาร์เต็มร้านเลย แก้วแรกของทริปนี้ครับโกโก้เย็น
เชฟมาขายแดดแล้วยังเชฟที่ ตรงยุคอะ
เมื่อโกโก้เย็นหมดแก้วเนี่ยผมก็เดินข้ามทางรถไฟไปที่ตลาดหม่อมเจ้า ซึ่งเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่มาก โดยตลาดแห่งนี้เริ่มมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และมีการคมนาคมส่วนใหญ่กันทางน้ำ เพราะว่าอำเภอท่าเรือเนี่ยเป็นอำเภอที่ติดกับ แม่น้ำป่าสัก ก็เลยทำให้การขนส่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางน้ำมากกว่า ร้านคาเฟ่ร้านที่2ของผมเนี่ยก็คือร้านดูมันดี การตกแต่งร้านเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ กลมกลืนเข้ากับอาคารไม้ของชุมชนนี้นะครับ และแก้วที่2ลาเต้ร้อน ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของร้าน แล้วพี่เจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่าร้านเนี้ยเปิดมา4ปีแล้ว แต่ช่วงเนี้ยมันดูเงียบๆ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิดที่ยังระบาดหนักอยู่อ่ะ ก็เลยแบบ ร้านมันก็เลยแบบดูแบบเงียบๆอ่ะ และในอนาคตเนี่ยพี่เจ้าของร้านบอกว่า จะทำให้ร้านเนี่ยแล้วก็ ตลาดหม่อมเจ้าเนี่ยจะให้กลับมาคึกคืนอีกครั้ง แต่ว่าก็คงต้องใช้เวลาในการลงมือทำหน่อยอ่ะ
ไปแล้วครับพี่เจอกันครับ ครับผม ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาใหม่ครับผม ครับ ครับ ไปแล้วครับ ลุยต่อ
ผมเดินเท้าย้อนกลับมาที่สถานีรถไฟท่าเรือ แล้วก็ มาซื้อตั๋วรถไฟเพื่อมุ่งตรงเข้าสู่ช่องแคจังหวัดนครสวรรค์
ช่องแคนครสวรรค์ครับ
แค่7 บาทครับผม
7 บาทแล้วครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ระหว่างรอรถไฟก็ เดินไปหยอกเจ้าถิ่นเขาซะหน่อย
มองกล้องนู่นนู่นกล้องอยู่นู่น <laughs> ว้าย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สถานีรถไฟช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆจากสถานีท่าเรืออยุธยานะครับ ก็มาถึงประมาณบ่ายสองนิดๆ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า หิวละ ไป
ยังเดินไปไม่ถึงไหนก็โดนเจ้าถิ่นเดินมาข่มไว้ซะแล้ว และร้านที่ 3 ในวันนี้นะครับ ก็คือฟุ้งคาเฟ่ซึ่งเป็น ร้านคาเฟ่ที่เปิดอยู่ในตลาดช่องแค ผมเองก็จัดชาเย็นมาแก้วหนึ่ง ถัดมาไม่ไกลจากร้านฟุ้งคาเฟ่เนี่ยก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมานานกว่า 70 ปี ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ มาทั้งทีก็เลย จัดพิเศษไปเลยถ้วยหนึ่ง เมื่อกินเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลย ลองเดินดูชุมชนบริเวณโดยรอบทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าผมนั้นอยู่ในฉากหนังสักเรื่องในอดีต
ก็คงต้องกลับกันแล้วนะครับ เรามีเวลาน้อย รถไฟมาพอดีเลย ขายอะไรครับยายขนมใช่ป่ะครับ
อันไหนขนมปังก็20
เอา อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นมดมันขึ้นลูก
เอาเหรอครับ
มดมันขึ้นแล้วที่นี่หมดไปแล้ว
อะไรดีนะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้มันต่อเปลือกก็20
มันเตาเผือกใช่ป่ะครับ
และอบอยู่ลูก
เอาอันนี้ก็ได้ครับ <laughs> ครับ
อันนี้กล้วยอบเนย
เท่าไหร่ครับ
20 บาท
20เหรอครับ โอเค โอเคครับ
หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพครับ
ฮะ
นั่งมาเที่ยวเล่นนี่แหละครับวันว่างๆครับ
<laughs> มารถไฟจากกรุงเทพถึงว่าไม่ใช่คนที่นี่
<laughs> ใช่ครับ อ๋อครับ
แล้วคนที่นี่แล้วป้าก็รู้จักจำได้
ครับ ครับไปแล้วครับ
<laughs> ครับ